สร้างภาพสุดอลังการด้วยการพิมพ์ข้อความเพียงไม่กี่ข้อความ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน และสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะพาทุกคนไปรู้จักกับเว็บที่ใช้สร้างภาพนะครับ ด้วยการพิมพ์ข้อความ ซึ่งเราสามารถพิมพ์ข้อความตามจินตนาการของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะมี AI นะครับคอยประมวลผลแล้วก็สร้างรูปออกมา ซึ่งคำสั่งหรือว่าข้อความที่เราพิมพ์ลงไปนั้น ก็จะเป็นการสื่อสารระหว่างเรากับ AI นะครับ และถ้าหากข้อความหรือว่า keyword ของเรานะครับมีความละเอียดมากเนี่ย AI ก็จะสร้างภาพแล้วก็ประมวลผลภาพได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด และ AI ตัวล่าสุดที่เป็นกระแสมากๆในช่วงนี้นั่นก็คือ MIDJOURNEY นั่นเอง ซึ่ง MIDJOURNEY นะครับเป็นโปรแกรมที่อยู่ใน Discord ซึ่งเราต้องสมัคร Account ของ Discord ก่อนนะครับ หลังจากที่เราสมัคร Discord แล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าไปที่เว็บของ midjourney.com ได้เลย ซึ่งใน community ของ MIDJOURNEY นะครับก็จะมีรูปภาพต่างๆนะครับที่คนสร้างไว้มากมาย แต่ละภาพนะครับก็จะมีตัวอย่างคำสั่งนะครับที่เขาเขียนไว้ว่าเขาเขียนคำว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วภาพเนี่ยมันประมวลผลออกมาเป็นภาพอะไร ซึ่งถ้าเรายังคิดไม่ออกนะครับว่าเราจะสร้างภาพอะไร เราก็สามารถดูไกด์จากใน community ของ MIDJOURNEY ได้ครับ แต่ถ้าหากเราต้องการจะให้ AI ของ MIDJOURNEY สร้างภาพให้เราแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ Join the Beta นะครับ ซึ่งจะเข้าไปที่ Discord ของทาง MIDJOURNEY เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็หาห้องที่ชื่อว่า Newbie เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีด้านล่างให้เราพิมพ์ข้อความนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็พิมพ์ข้อความที่กล่องข้อความว่า /imagine ซึ่งกล่องข้อความก็จะขึ้นให้เราเลยนะครับว่า /imagine prompt นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ เพื่อจะสร้างเป็นภาพภาพหนึ่งขึ้นมา โดยทาง AI นะครับจะประมวลผลภาพที่ใกล้เคียงกับข้อความที่เราพิมพ์ลงไปมากที่สุด ซึ่งเราสามารถพิมพ์คำแค่คำเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์คำเป็นชุดคำก็ได้นะครับ แต่ว่าในการพิมพ์คำเป็นชุดคำเนี่ย ก็ควรจะมีวรรคหรือว่ามีเครื่องหมายบวก หรือว่ามีคอมมาคั่นนิดนึงนะครับ โดยระบบของเขานะครับจะมีทั้งแบบฟรีและจ่ายเงิน แต่นี่ผมลองใช้แบบฟรีนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาให้ใช้ฟรีได้กี่ภาพ หรือว่ากำหนดขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้ผมลองใส่ชุดคำนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีในประเทศไทยในช่วงปี 3003 นะครับ ก็จะแนบวิถีแห่งเซนเข้าไปด้วย ดูเหมือนว่า AI จะประมวลผล นานเหมือนกันนะครับ เห็นหลายคนนะครับเคยทำแล้วเขาประมวลผลแค่นาทีเดียวหรือว่าไม่ถึงนาทีเท่านั้น อันนี้ภาพที่ออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็จะมี 4 ภาพนะครับให้เราเลือก แต่นี้สเกลใหญ่ไปผมขอลองเปลี่ยนเป็นแค่เมืองกรุงเทพนะครับ ปี 3003 แล้วก็จะมีเทคโนโลยีแล้วก็มีวิถีแห่งเซนนะครับ ก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลองพิมพ์คำสั่งใหม่เข้าไป อันนี้เวลาพิมพ์ข้อความนะครับ ระหว่างที่ AI ประมวลผลเนี่ยในข้อความอาจจะเด้งภาพของคนอื่นมาก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องกลับไปหา ภาพของเราอีกทีนะครับว่าอยู่ตรงไหน และนี่ก็เป็นภาพที่ผมได้นะครับ ซึ่งผมจะลองให้ทาง AI เนี่ยประมวลผลภาพใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะแรนดอมภาพประมวลผลภาพไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราชอบภาพไหนเนี่ยเราสามารถกดขยายภาพนั้นให้กลายเป็นภาพใหญ่ได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองสร้างภาพนะครับ ก็ลองเข้าไปสร้างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของทาง MIDJOURNEY ไว้ด้านล่าง เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!